โอ้โห เสียดายมากเลย อืม นี่ดูสิ อืม มันโดนไฟไหม้อ่ะ เสียดายมากเลย ไหน
กองนู่น
โอ้ ดูนะ น้อง อืม สงสารน้อง ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วนะ ไฟไหม้ป่า เนี่ย ได้เยอะไหมคะ
นิดหน่อย
อืม กี่กิโลคะนิดหน่อย
ติดไม้ติดมือ
<laughs> ขี้โวมาก อ้าว ขึ้นมาตรงที่ไฟไม่ไหม้แล้วนะคะ ก็จะหายากหน่อยนึง แล้วก็ มัน คนเขาก็ไม่ค่อยลงไปที่จุดไฟไหม้อะค่ะ เพราะคิดว่าคงไม่มีเห็ดเชื้อตายเนาะ แต่แม่เหมยก็ บังเอิญ ค่ะ ไปเจอใส่หนึ่งดอก ก็เลยลองลงไปดูข้างล่าง นะจ๊ะ อืม ชอบดอกนี้มากเลย เสียดาย หายเหนื่อยค่ะวันนี้หายเหนื่อย เสียดาย มาค่ำไปหน่อย มาตอน หกโมง แต่ก็ยังมีแสงอยู่นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ เดินไปเดินมา กลมอีกละ หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม สองคนได้หนึ่งตะกร้า ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าทางขึ้นมา อืม แม่เหมยไม่ค่อยเจอเห็ด แต่มาพอหลังเขาค่ะ โอ้โห สีเหลือง เห็ดเหลืองเนี่ยนะคะ แถวบ้านบอกว่ามันอร่อยกว่าเห็ดสีขาวอะค่ะ ที่เป็นเห็ดระโงกสีขาว คุ้มค่ะ คุ้มค่าเหนื่อย เลิกงานกลับบ้านมาค่ำไปหน่อย อ่า เดี๋ยวจะลงดอยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลงเขาก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมืดแล้วก็ ลงไม่ได้ เพราะป่าป่านี้แม่เหมยเพิ่ง เคยมา ยังไม่เคย ขึ้นมาสักรอบ แต่ถ้าเป็นป่าที่ เคยมาแล้วก็ไม่ค่อยกลัว ตัวนี้ถ้ามันมืดแล้วก็หาทางกลับยากนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย